มอปัตตานีครับเปิดให้บริการศูนย์เครื่องมือกลางบริการวิชาการด้านการวิเคราะห์ตัวอย่างสารต่างๆให้แก่หน่วยงานภายในและภายนอกครับ ศูนย์เครื่องมือกลางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับเพื่อเป็นศูนย์รวมเครื่องมือสำหรับการให้บริการวิชาการแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการประหยัดงบประมาณรายจ่ายสำหรับการจัดซื้อครุภัณฑ์ที่มีราคาสูงซ้ำซ้อนกันในภาควิชาต่างๆนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นเอกภาพนะครับในการให้บริการวิชาการการสร้างรายได้ให้กับคณะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับศูนย์เครื่องมือกลางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็ตั้งอยู่บริเวณชั้นสองอาคารพรีคลินิก ซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการนะครับที่ประจำศูนย์เครื่องมือกลางจำนวนแปดห้องด้วยกันมีภารกิจในการให้บริการด้านการทดลอง ทดลองทดสอบตัวอย่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบน้ำนะครับในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างค่าการนำไฟฟ้าความเค็มนะครับความขุ่นความกระด้างนะครับค่าออกซิเจนละลายน้ำนะครับของแข็งแขวนลอยของแข็งละลายน้ำนะครับรวมไปถึงการทดสอบของแข็งทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงการทดสอบนะครับเรื่องของตะกอนหนักไนโตรเจนคลอไรด์ฟลูออไรด์ซัลเฟตนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของน้ำมันและก็ไขในไนโตรเจนด้วยนะครับเรียกว่าวิเคราะห์ทางด้านวิทยาศาสตร์กันอย่างครบถ้วนนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการ วิเคราะห์ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของดินของพืชนะครับแล้วก็เรามีเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เอ เอ เอส ที่สามารถจะวิเคราะห์ตัวอย่างด้วย เอส พี แอล ซี มีเครื่องวิเคราะห์หมู่ฟังก์ชันด้วย เอฟ ซี ไอ อาร์ นะครับแล้วก็การให้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการจัดอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการด้วยเครื่องมือสำหรับนักศึกษาและก็จัดโครงการพัฒนาบุคลากรสายปฏิบัติการนะครับที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือนะครับแล้วก็มีการร่วมสอนด้วยเครื่องมือต่างๆในภารกิจอื่นๆกันด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการสนับสนุนด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์เรามีเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์และก็บุคลากรที่ปฏิบัติการอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเครือข่ายภายนอกนะครับที่สามารถที่จะมีการจัดอบรมแบบค่าลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีการประสานงานกับอุทยานวิทยาศาสตร์มอกันด้วยนะครับ บริการต่างๆนะครับก็จะมี บริการให้กับหน่วยงานภายนอกนะ แล้วก็จะมีหน่วยงานที่มาใช้บริการมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการวิเคราะห์ทดสอบค่าต่างๆในน้ำนะครับจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ต่างๆ ที่จะส่งตัวอย่างน้ำให้ตรวจหาค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็ตรวจหาสารพิษที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่บริโภคน้ำกันด้วยนะครับ หน่วยงานใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะใช้บริการศูนย์เครื่องมือกลางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอปัตตานีนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับหรือไปติดต่อด้วยตัวเองได้เลยนะครับที่ศูนย์เครื่องมือกลางชั้นสองอาคารพรีคลินิกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับติดต่อสอบถามผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับหรือจะทักแชทนะครับติดต่อสอบถามกันไปผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะครับสามารถจะไปค้นหาได้นะครับ พิมพ์คำว่าศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมจุดสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ไอ ซี ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับเดี๋ยวเรามีนะครับ คลิปนะครับสัมภาษณ์นะครับจากนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการนะครับคุณพิสิทธิ์พงษ์หมื่นประเสริฐนะครับหมื่นประเสริฐดีขออภัยนะครับที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยครับขอเชิญรับชมครับ
สำหรับศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมอปัตตานีนะครับเราก็มีภารกิจหลักในการที่จะบริการวิเคราะห์ทดสอบตัวอย่าง นะครับเป็นตัวอย่างน้ำหินดินพืช ซึ่งตัวอย่างน้ำที่เราวิเคราะห์ก็จะมีทั้งน้ำดื่มน้ำทิ้งน้ำเสีย น้ำประปานะครับน้ำสิ่งแวดล้อมซึ่งน้ำเนี่ยเราวิเคราะห์ได้ทั้งเคมีแล้วก็กายภาพ โดยตัวอย่างอื่นๆนอกจากน้ำก็จะมีหินดินแร่พืชอาหารสมุนไพรนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามารับบริการที่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ของเรารวมถึงการให้บริการเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ทดสอบงานวิจัยโครงงานหรือว่า งานทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ทางลูกค้าต้องการให้เราวิเคราะห์ทดสอบทางเคมีและกายภาพไม่ว่าจะเป็นของครูอาจารย์โรงเรียนของวิทยาลัยหรือว่าของมหาวิทยาลัยเราก็มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการแล้วก็สารเคมีที่จะให้บริการให้กับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาใช้บริการด้วยครับ ปัจจุบันลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่อาจารย์นักศึกษานักวิจัยภายในมหาวิทยาลัย แต่ลูกค้าหลักจะเป็นกลุ่ม น้ำประปาน้ำทิ้งน้ำเสียทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจังหวัดต่างๆทั่วประเทศบางครั้งก็มีการส่งมาวิเคราะห์ทดสอบที่มอปัตตานีของเราด้วยครับ